สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว ดวงมหาโชค 4 วันเกิด รับทรัพย์มหาศาล คลิปนี้นะคะจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ 4 วันเกิดนี้ค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่ามหาโชคใหญ่กำลังเข้ามาหา เตรียมตัวรับทรัพย์มหาศาล ชีวิตสำเร็จดีวันดีคืนกันเลยล่ะค่ะ จะมีวันเกิดไหนบ้าง ตามมาชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่วันเกิดวันแรกเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในวันพุธ ช่วงนี้จะเหนื่อยหนักมากกว่าในที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าดวงของท่านเนี่ยจะต้องเหนื่อยก่อน โชคลาภถึงจะเข้ามาหา มันเป็นเหมือนบททดสอบ ซึ่งหลังจากนี้ชีวิตจะมีสิ่งดีๆเข้ามา การงานพลิกผันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ คนเกิดวันพุธมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตแล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีต้องใช้ความรู้ความอดทน และความพยายาม และก็ให้นำสิ่งนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จะทำให้มีโอกาสได้โชคลาภมหาศาล รวมถึงลาภยศที่ดีเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะ อีกทั้งคนเกิดวันพฤหัสบดี มีโอกาสถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชค ทำให้ชีวิตสุขสบาย ถือว่าชะตาชีวิตของคนเกิดวันพฤหัสบดีกำลังดียอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ มาถึงวันเกิดที่ 3 ค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์มีเรื่องมากมายให้ต้องคิดและทบทวนแก้ปัญหา แต่จะมีดวงมหาโชคเข้ามาในชีวิตของท่านละค่ะ สิ่งไหนที่คนเกิดวันจันทร์ยังคิดหาทางออกไม่ได้ จะหาทางออกได้ คนใกล้ตัวจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ด้วยนะคะ หน้าที่การงานของคนเกิดวันจันทร์จะประสบความสำเร็จดีขึ้นดีขึ้น การเงินก็มีโอกาสถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชคด้วยล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์จะต้องเจออุปสรรคมาก ทั้งในเรื่องของงานและก็เรื่องของคนค่ะ อะไรก็ทำให้เหนื่อยยากลำบาก แต่คนเกิดวันศุกร์จะมีดวงโชคลาภเข้ามาหานะคะ ทางโชคลาภเกี่ยวกับความรัก คนเกิดวันศุกร์จะเจอผู้ใหญ่ค่ะ ที่จะคอยสนับสนุนท่าน ทำให้มีเงินไหลเข้ามารอบตัวมากมายเลยด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 4 วันเกิด ที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ดวงมหาโชค รับทรัพย์มหาศาลกันได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ